สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวีด้า ทารอท99ค่ะ วันนี้อยู่กับแม่หมอพี่เพียวอีกเช่นเดิมในการทำนายดวงประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ คลิปนี้คือดวงประจำเดือนของชาวลัคนาราศีมีน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งและใครที่อยากจะเช็คดวงส่วนตัวนะคะ สามารถที่จะทักช่องแชท inbox กันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะเริ่มทำนายภาพรวมนะคะของชาวราศีมีนนะคะ ภาพรวมของชาวราศีมีนดาวประจำตัวคือดาวดวงเดียวกันกับดาวการงานนะคะ คือดาวพฤหัสเดินพักองศาอยู่ในบ้านตัวเองได้ตำแหน่งเกษตรนะคะทำให้งานนั้นยังมีความมั่นคง แต่งานนั้นจะเป็นไปอย่างช้าๆเชื่องๆไม่ค่อยจะมีความก้าวหน้าสักเท่าไหร่ดองงาน งานค่อนข้างที่จะล้นมือหรืองานค่อนข้างที่จะชะลอตัวสักนิดนึงนะคะ แต่งานนั้นก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จ หรือได้รับข่าวดีอะไรบางอย่างเกี่ยวข้องกับเรื่องงาน แต่คุณเองดูจะไม่ค่อย active หรือจะไม่ค่อยกระตือรือร้นในเรื่องของการงานสักเท่าไหร่นะคะระมัดระวังเรื่องของการติดสินบนด้วยนะคะ ใครที่ไปบนบานศาลกล่าวอะไรไว้ต้องรีบแก้ หรือที่ทำงานที่มีศาลมีเจ้าที่เจ้าทางก็ต้องหมั่นใส่ใจหมั่นไหว้สักนิดนึงนะคะ มันก็จะช่วยส่งผลทำให้การงานของคุณนั้นประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของการเรียนการศึกษาแม้จะล่าช้าติดขัดไปบ้าง หรือมีเหตุให้จะต้องแก้ไขนะคะ แต่ปัญหาต่างๆ ก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะคะ เดือนนี้ connection ในเรื่องงานดีนะคะ หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องเพื่อนฝูงก็จะมี connection ใหม่ๆเข้ามา และมีโอกาสที่คุณเองจะได้เดินทางไปถือศีลปฏิบัติธรรมทำสมาธินะคะ การทำสมาธิวิปัสสนาหรือนั่งสมาธิเองอยู่ที่บ้านสัก 5 นาทีก็ได้นะคะ ถือได้ว่าเป็นการเสริมแรงแล้วก็ทำให้ชาวราศีมีนนั้นมีพลังงานหรือมี energy ขึ้นมานะคะ มีพลังงานบวกๆ แล้วก็ทำให้คุณนั้นมีสมาธิขึ้นมากๆเลยทีเดียวนะคะ ส่วนสิ่งที่ต้องระวังนะคะสำหรับชาวราศีมีนนั้นคือในเรื่องของการเงินนะคะ เพราะว่าราหูค้นทรัพย์ตลอดทั้งปีเลยนะคะ นอกจากราหูจะค้นทรัพย์แล้วนะคะ ดาวการเงินตอนนี้ลอยอยู่ในเรือนพันธุ คุณมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้เงินไปกับเรื่องของครอบครัว บางคนอาจจะซ่อมบ้านซ่อมรถซื้อบ้านซื้อรถ หรือใช้เงินไปกับเรื่องของการอาจจะจ่ายเงินในเรื่องของค่าประกันบ้านประกันรถอะไรประมาณนี้นะคะ หรือใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของคนในครอบครัวด้วยนะคะ เงินค่อนข้างรั่ว โดยเฉพาะหลังจาก 16 พฤศจิกายนนะคะ ถึง 11 มีนาคม 2566 เลยนะคะ ดาวการเงินเดินถอยหลังพักองศาไปอยู่ในเรือนสหัชชะ คุณเองมีเกณฑ์เสียเงินกับเรื่องเพื่อน เสียเงินไปกับเรื่องของภาษีสังคม เสียเงินไปกับเรื่องของการเดินทาง โอ้โห เดี๋ยวเพื่อนคนนั้นชวนไปนี่ เดี๋ยวคนนี้ชวนไปนั่น ภาษีสังคมค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะคะ แก้เคล็ดเลยนะคะ นำเงินไปทำสาธารณกุศลนะคะ ไปเป็นสะพานบุญ ไปช่วยเหลือคนยากไร้นะคะ หรือเสียเงินไปกับเรื่องของเพื่อน ถ้าเพื่อนมาขอยืมก็อาจจะให้ไปตามที่เราพอไหวนะคะ หรือใช้เงินไปกับเรื่องของการท่องเที่ยวเดินทางเลยนะคะ ดวงแบบนี้เก็บเงินไม่อยู่ เงินค่อนข้างที่จะรั่วไหลมากๆเลยนะคะ แต่ชาวราศีมีนเองนั้นยังมีโชคลาภเข้ามา เพราะดาวเสาร์ดาวเรื่องของโชคลาภนั้นเดินเป็นปกติแล้วนะคะ แต่โชคลาภของชาวราศีมีนมักจะเป็นโชคลาภที่มาจากทุกขลาภ หรือเป็นลาภที่มาจากเรื่องของการต้องลงมือลงแรงหรือลงมือลงแรงนะคะหรือโชคลาภที่มันมาจากความทุกข์ความเหนื่อยความยากความตรากตรำไม่ได้ได้อะไรมาแบบง่ายๆหรือฟุกๆนะคะแล้วก็ดาวเจ้าเรือนพันธุปัตตนิเรื่องของสุขภาพการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายของคนรักคนในครอบครัวหลังจากวันที่9พฤศจิกายนก็จะดีขึ้นด้วยนะคะโดย รวมถึงเรื่องของความสัมพันธ์กับคนรักเนี่ยก็จะดีขึ้นมีเกณฑ์การกลับมาปรับความเข้าใจพูดคุยกันได้ดีขึ้นเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของเอกสารสัญญาคดีความหรือการดำเนินการเกี่ยวข้องกับเรื่องของการติดต่อสื่อสารเอกสารอะไรต่างๆนานาก็มีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นด้วยนะคะ และในเรื่องของสหัชชะนะคะเรื่องเพื่อนสหัชชะมรณะเข้าสู่เรือนสุภาเพื่อนอาจจะชวนคุณเดินทางไกลไปต่างประเทศนะคะหรือเพื่อนอาจจะชวนคุณไปทำบุญไปสุภะไปศึกษาต่อไปทำบุญไปทำทานไปทำในสิ่งที่พัฒนาตัวเองนะคะความสัมพันธ์กับเพื่อนก็จะดีขึ้นด้วยนะคะหลังจากที่ดาวเรื่องเพื่อนตกมรณะเนี่ยหลังจากนั้นความสัมพันธ์กับเพื่อนกับญาติพี่น้องก็จะดีขึ้นด้วยนะคะแต่ดาวอริร่วมสุภะก็ต้องระมัดระวังการผิดใจกับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงคนอายุน้อยกว่าคนอายุมากกว่าขอโทษทีค่ะหรือเพื่อนที่อายุมากกว่าคุณรวมถึงเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายในครอบครัวมีเกณฑ์การเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายด้วยนะคะอันนี้เป็นภาพรวมของการทำนายดวงแบบดวงดาวนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มทำนายแบบไพ่ออราเคิลกันบ้างนะคะการงานของชาวราศีมีนในเดือนนี้นะคะเป็นอย่างไรบ้างนะคะการงานของคุณนั้นก็ยังคงเป็นการทำงานที่คุณรักเรื่องเงินอาจจะไม่ใช่ประเด็นหลักนะคะแต่คุณเน้นความสุขสบายใจมากกว่าทำเรื่อยๆชิลๆสบายๆการงานไม่ได้มีความจะก้าวหน้าหรือมีแรง active อะไรมากมายนะคะเน้นทำเพื่อความสุขใจเรื่อยๆเฉยๆชิลๆของคุณไปนะคะ ส่วนเกณฑ์การลงทุนก็ยังคงมีอยู่นะคะแต่การลงทุนนั้นมันยังจะไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้หรือผลประโยชน์งอกเงยอะไรในเรื่องของ ความสำเร็จมากนักนะคะหรือใครมีเกณฑ์ที่จะลงทุนอะไรบางอย่างเกี่ยวข้องกับเรื่องงานสำหรับธุรกิจส่วนตัวอาจจะต้องพักไว้ก่อนชะลอไว้ก่อนหรือคุณเองอาจจะ อยากจะอยู่เฉยๆนิ่งๆอาจจะยังไม่ได้อยากจะ active หรือทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆมากมายนะคะเป็นเดือนแห่งการ อยู่แบบสุขสบายใจอยากจะเที่ยวอยากจะเล่นอยากจะทำในสิ่งที่คุณรัก ยังไม่ได้มี passion หรือแรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆมากมายนะคะเรียกได้ว่าเป็นเดือนแห่งความเรียบง่ายมีอะไรให้ทำก็ทำไปอะไรแบบนี้นะคะสำหรับพนักงานเงินเดือนนะคะในเดือนนี้ก็มีความคาดหวังในเรื่องของโบนัสหรือการปรับเงินเดือนที่สูงขึ้นซึ่งมันอาจจะต้องรอคอยไปก่อนนะคะการงานก็ยังไม่ได้มีเกณฑ์ที่จะพัฒนาขยับขยายเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเติบโตอะไรมากมายแค่มองเห็นแววนะคะแต่โอกาสนั้นหรือจังหวะนั้นอาจจะต้องรอคอยไปก่อนนะคะ และเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะสำหรับชาวราศีมีน การเงินของคุณในเดือนนี้ค่อนข้างจะมีรายจ่ายจุกจิกเยอะแยะไปหมดเลย โดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการพัฒนาตัวเอง บางคนอาจจะนำเงินไปเรียนต่อ นำเงินไปศึกษาต่อเพื่อนำมาต่อยอดในเรื่องของการงานหรืออาชีพก็ได้นะคะ ยังคงแบกภาระหนี้สินก้อนโตนะคะ บางคนอาจจะผ่อนบ้านผ่อนรถ หรือชำระกยศทุนการศึกษาให้ลูกให้น้องให้ญาติพี่น้อง และมีรายจ่ายจุกจิกที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบุตรบริวาร รายจ่ายที่มันไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่คุณแพลนเอาไว้อะไรแบบนี้นะคะ รายจ่ายจุกจิกค่อนข้างที่จะรัดตัวอีลุงตุงนางมากๆเลยทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีลูก รายจ่ายเกี่ยวกับลูกจุกจิกเยอะมากนะคะ อาจจะต้อง manage จัดการในเรื่องของการเงินแล้วก็รัดเข็มขัดให้ดีสักนิดนึง เพราะเดือนนี้คุณเองมีเกณฑ์ที่จะใช้จ่ายเงินเหมือนเด็ก ใช้จ่ายเงินไปโดยที่ไม่คิดหน้าคิดหลัง ใช้จ่ายเงินไปเพื่อความบำรุงบำเรอใจตัวเองก็อาจจะเกิดผลเสียในระยะยาวได้นะคะ และความรักสำหรับคนโสดราศีมีนนะคะ ความรักของคุณในเดือนนี้ ความรักนั้นถึงแม้ช่วงแรกๆนั้นจะมีอุปสรรคหรือมีคู่แข่งสักหน่อยนะคะ แต่หลังจากวันที่ 9 พฤศจิกาไปนะคะ ดาวพันธุปัตตนิเข้าสู่เรือนสุภะต้องเป็นความรักที่อาศัยแม่สื่อ เช่นสื่อออนไลน์ หรือความรักที่อาศัยเพื่อน อาศัยผู้ใหญ่เป็นสะพานให้นะคะ จะมีคนที่มีครอบครัวมีอายุ หรือคนที่โตกว่าเรามากๆ หรือไม่ก็เด็กกว่าไปเลยเข้ามาในความสัมพันธ์ แต่คุณนั้นจะเจอคนที่ค่อนข้างจะจุกจิกจู้จี้น่ารำคาญ ขี้หึงขี้หวงสักนิดนึงนะคะ หรือความรักของคุณนั้นอาจจะมีอุปสรรคด้วยเรื่องของครอบครัว เช่น คุณพ่อคุณแม่ครอบครัวเราอาจจะไม่ปลื้ม ครอบครัวเราอาจจะหวงอะไรแบบนี้นะคะ หรือไปพบรักกับคนที่เขามีเจ้าเข้าเจ้าของมีตำหนิมีลูกติดมีภรรยาอยู่แล้ว หรือครอบครัวเขาหวงนะคะ มันเลยทำให้เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะมีความอึดอัดใจได้ในระยะยาว และเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะมีคู่แข่งด้วยนะคะ และสำหรับชาวราศีมีนที่มีแฟนนะคะ มีคู่ มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ความสัมพันธ์ในเดือนนี้ของคุณนั้นเน้นเรื่องเงินเป็นหลักค่ะ ระมัดระวังปัญหาในเรื่องของการเงินกับคนรักสักนิดนึงนะคะ เพราะมันมีเกณฑ์ที่จะผิดใจกันในเรื่องของเงิน หรือบางคนอาจจะมีผลประโยชน์อะไรร่วมกันบางอย่าง แล้วเราอาจจะเสียเปรียบเขาได้นะคะ หรือเป็นเดือนแห่งการที่คุณเองอาจจะไม่ได้โฟกัสเรื่องของความรัก แต่คนที่เข้ามาคบหากับคุณ หรือเป็นแฟนคุณ หรือคบกันนั้นจะต้องช่วยเหลือภาระบางอย่างในเรื่องการเงินให้คุณได้นะคะ มันมีเกณฑ์ที่แฟนจะเข้ามาช่วยเหลือเรื่องเงิน ระมัดระวังเรื่องการถูกหลอกถูกโกงเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินสักนิดนึงนะคะ ชาวราศีมีน ทั้งกับคนรักแล้วก็คนใกล้ตัวด้วยนะคะ ให้แก้เคล็ดด้วยการ ปล่อยสัตว์เลื้อยคลานก็ได้นะคะ หรือทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปล่อยปลาหน้าเขียง ปล่อยกบปล่อยเต่าเยอะๆนะคะ มันจะมีวิบากกรรมในเรื่องการเงินสัมพันธ์กับคนรัก เช่นคนรักอาจจะหยิบยืมเงินคุณ หรือคุณต้องเข้าไปช่วยเหลือเกี่ยวกับการเงินบางอย่างกับคนรักนะคะ ระมัดระวังเรื่องของ การเงินให้ดีๆ แล้วก็ระมัดระวังเรื่องของการถูกหักหลังด้วย เช่น เขาอาจจะหลอกคุณว่าไม่มีใครแต่จริงๆแล้วเขาอาจจะคบซ้อนอยู่อะไรแบบนี้นะคะ มันมีเรื่องของการหักหลังแทงข้างหลังไม่ซื่อสัตย์อะไรกันเกิดขึ้นนะคะ และเรื่องของสุขภาพนะคะสำหรับชาวราศีมีน สุขภาพของคุณในเดือนนี้นะคะ ระวังสุขภาพที่มันไม่แสดงอาการออกมาในช่วงแรก โรคเฉพาะทางหรือสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของภูมิแพ้ระบบปอดหลอดลม ทางเดินหายใจเกี่ยวข้องกับเรื่องของข้อกระดูก และสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องโรคประจำตัวเก่าๆที่มันไม่หายขาดสักทีนึงนะคะ มันเป็นโรคที่อาจจะเป็นโรคประจำตัวของคุณ เช่นบางคนอาจจะเป็นภูมิแพ้ แพ้อากาศ แพ้ฝุ่น อะไรประมาณนี้ แล้วก็โรคบางโรคมันเป็นเหมือนโรคที่มาจากเรื่องของวิญญาณเจ้ากรรมนายเวร เช่น บางคนอาจจะเคยเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำแท้งวิญญาณแท้ง ก็ให้หมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะจ๊ะ ก็จะช่วยกระตุ้นทำให้เรื่องของสุขภาพที่เจ็บไข้ได้ป่วยนั้นดีขึ้นได้ระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ระวังเรื่องของอุบัติเหตุนิดนึงนะคะ ชาวราศีมีน อุบัติเหตุเกี่ยวกับรถ ยวดยานพาหนะ บางครั้งไปไหนก็ต้องยกมือไหว้เจ้าท่งเจ้าที่ด้วยนะคะ หรือเกี่ยวข้องกับสภาวะอากาศนะคะ ภูมิแพ้ต่างๆ ก็ต้องระวัง หรืออาการนอนดึก นอนไม่พอพักผ่อนน้อยนะคะ และ สุดท้ายแล้วนะคะ จบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับชาวราศีมีนนะคะโชคลาภโชคลาภค่ะ โชคลาภลืมเลยนะคะ โชคลาภของชาวราศีมีนในเดือนนี้นะคะ โชคลาภของคุณนั้นจะมาจากในเรื่องของการที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะ เหมือนจะมีอะไรบางอย่างคอยช่วยเหลือ หรือมันเป็นอะไรที่เราสามารถที่จะ manage จัดการ control ได้นะคะ หรือมีโชคมาจากเรื่องของสิ่งลี้ลับนะคะ แล้วก็โชคลาภที่มาจากการเงินถึงแม้จะมีเล็กๆน้อยๆเข้ามานะคะ บางคนอาจจะหารายได้หรือช่องทางอะไรเสริมบางอย่างอยู่นะคะ มันก็จะมีโชคลาภพอหอมปากหอมคอเข้ามาเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้ไปทำบุญนิดนึงนะคะชำระค่าไฟ ชำระค่าไฟที่วัดนะคะ จะช่วยกระตุ้นหรือทำบุญเกี่ยวข้องกับเรื่องของแสงสว่างนะคะ จะช่วยกระตุ้นให้ชาวราศีมีนนั้นมีโชคมีลาภเข้ามาค่ะ เรียบร้อยนะคะสำหรับการทำนายดวงประจำเดือนพฤศจิกายนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ และใครที่อยากจะเช็คดวงส่วนตัวทักช่องแชท inbox กันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ